งานอันนี้ก็ซื้อมาก็เป็นของใช้ได้จริงๆนะอันนี้ก็ยังไม่หมดอายุหรอกก็ดูดีกว่าสังฆทานสมัยแต่ก่อนละ
แล้วเขาบอกถ่ายตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ไป นี่แหละเขาบอกตรงนี้ก็ได้
ไปตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
เอวะเมวะ โตทินังเปตานังอุปะกัปปะติ
ทำพิธีน้ำลงเรียกชื่อเผาข้างหลัง โอทิสุตเมมาโอชา
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้คุณอยู่ในช่องเที่ยวกับกายนะครับผมเมื่อกี้นี้นะฮะได้เปิดหัวไปด้วยการทำบุญหาคนเฒ่ากับบ้านเราเนาะเดี๋ยวเราจะพาพี่ผมนะครับกลับบ้านก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวปากช่องกันก่อนสักแป๊บหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามเลยครับผมไปยังไงลุยเลยครับ เนี่ย อะไรนะ
อืม
นี่ฮะมา พาวาร์ปมานะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตะแคงหม้อซดแต่น้ำซุปเขาอร่อยจริง บอกเลยอร่อยจริงเพราะว่าผมเคยมากินแล้วรอบหนึ่งนะครับ อร่อยจริง ก็ ห่างจากเขาใหญ่ไม่ไกลมากนะครับ
แต่ถ้าเป็นกูเข้ามาครั้งแรกกูก็ไม่มาแล้วกูท้อมันดูไกล
<laughs> ใช่ห่างจาก เขาใหญ่ไม่ไกลมากนะครับก็อยู่ก็พิมพ์หาได้เลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวตะแคงหม้อซด นี่ฮะ
ไม่เดี๋ยวเราจะแคง
เมนูหลักๆของเขา เนาะ ก็เดี๋ยวเรารอกับข้าวมานั่งกิน รอไม่น่านานมากเท่าไหร่นะครับผม ของมาแล้วนะครับผมของผมก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเรือมีเหลืองอันนี้ก็เป็นเล้งนะครับผม อันนี้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มนะครับแล้วก็ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
น้ำลำไย
น้ำลำไยแล้วก็ข้าวเปล่านะ ไปไหนก็กินก็กินนะโอเคมาอย่าเรากินกันแล้วครับ ลุยต่อ
เมามักพูดด้วยว่าตะเกียบมักจะไม่เท่ากันเสมอ
มาคนละล็อตมันจะเท่ากันยังไง
มันจะไม่เท่ากันเกินไป
เนี่ยพอได้อยู่อันนั้นอ่ะ นี่เป็นไงแค่นี้ก็ต้องเลือก
มันจะเอาอันนี้ไหมล่ะกินไหมล่ะ
อ๋อเฮ้ยหยิบมา
เออ
เนี่ยโอเคมา กินกันเลยครับผมทุกคน ก็นี่ฮะ เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับที่คาเฟ่เขาใหญ่อาร์คทีอาร์คเธออะไรนะครับ นี่ อ่ะนะ ก็เดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อนะครับ อีก30 โลเลยนะโอ้โห เฮียนจัดเลยโอเคไปเราไปหาที่ชาร์จแบตด้วยนะครับตอนนี้แบตไม่มีแล้วกล้องนี่ก็จะหมดละไปลุยต่อ นี่ฮะ เอ้าชาร์จไม่เข้าเลยเหรอ เราก็อยู่กันที่อาร์ที่อะไรนะ
อาร์ทรี
เอาอาร์ทีคาเฟ่ครับ
อาร์ทีค่ะ
ก็จะเป็นที่เดียวกันนะครับ ที่พี่เล็กมากันเนาะ ก็ ถือว่าใช้ได้เลยได้มากับตัวเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในนะฮะเดี๋ยวเราไปซื้อ กาแฟก่อนนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้นะฮะคือเขาไม่เก็บค่าเข้านะครับ แต่ช่วยอุดหนุนน้ำกูหน่อยเขาว่านะ โอเค ไปเดี๋ยวเราเข้าไปกินน้ำข้างในกันดีกว่าครับผม ที่ RT Cafe ครับผมเขาใหญ่ปากช่องครับ นี่ก็ เดี๋ยวมาดูเวอร์ชั่นของผมกับพี่ผมกันนะครับ ทุกคนก็น่าจะได้ดูเวอร์ชั่นของพี่เล็กกับคุณตาต้าออนทัวร์ไปแล้ว
ก็คือตาต้าออนทัวร์
นะครับ ตอนนี้ก็มาดูเวอร์ชั่นผมกันนะ เนี่ยโอ้โห เอาเอส เย็นแหละหวานน้อย อ่ะเราสั่งมาแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งรอแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็นี่ฮะหลังจากเรากินไปแป๊บหนึ่งนะก็ออกมาข้างนอกเนาะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะมีคนมาถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะครับข้างในนั้นเข้าไปนะฮะจะเป็นรีสอร์ทไม่รู้ว่า มันเสียค่าอะไรยังไงนะครับผม ก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้เขาก็นี่ สภาพ นะครับผมซึ่งมีคนมาค่อนข้างเยอะเลยนะแล้ววันพรุ่งนี้เป็นงาน Big Mountain ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะจะเป็นตัว signature นะครับซึ่งเข้ามาไม่ไกลเลย นะฮะเดินมานี่แล้วก็มาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับผม ก็คนก็เยอะใช้ได้เลยอ่ะ เนี่ย โหแต่ ดูแดดดิ เฮ้ยจ่าเฉยอ่ะเนี่ย จ่าเฉย จ่าเฉยเวอร์ชันอัปเกรดจมูกโด่งขึ้นอ่ะ นี่นะเนี่ย
บอกว่า
แบบว่าเหมือนเราหลุดมาอีกโลกหนึ่งเลยนะเข้ามาในนี้แล้วก็ อะไรถ่ายรูป
เปล่ากูร้อน
ร้อนร้อนจริงนะครับแต่บรรยากาศเขาแบบมันผมเห็นที่แรกนะผมคิดว่าแบบไอ้เหี้ยมันใช่ไหมเนี่ยมันใช่ประเทศไทยอ่ะเนี่ยมันแบบไอ้เหี้ยมัน
มึงสภาพที่จะเดินต่อไป
feel แม่งต่างประเทศจัดอะ นี่นะ ดู เนี่ยพวกนี้ก็เป็นห้องเช่าหมดเลยนะครับ ผมไม่ใช่ห้องเช่าดิรีสอร์ท ก็เป็นรีสอร์ท แล้วตะกี้นี้เข้ามาที่หนึ่งนะครับก็น่าจะเห็นไปแวบๆนะแบบสไตล์อิตาลีจัดเลยอ่ะอันนั้นอ่ะผมแบบโอ้โหเหี้ยแม่งเท่ว่ะ ก็โอเคเดี๋ยวเราก็คงจะได้ถ่ายรูปเช็คอินนิดหน่อยนะฮะก็จะได้เดินทางกันต่อนะยังไม่รู้เลยว่าจะไปตรงไหนต่อนะครับผมก็โอเคไปเดี๋ยวถ่ายรูปกันดีกว่าครับผม นี่ เดินมาก็แดดโคตรแรงอะอะไร
คือเขาสวยมากเลยคุณดูสระน้ำเขาดิสีสวยมาก แต่เหมือนแบบเขายังทำไม่เสร็จอะ
ไม่ ก็ข้างล่างไงข้างล่างมันเป็นสีนี้เอาจะเราพาเดินขึ้นไปบนนี้ดีกว่า เขาบอกอะไร ขึ้นได้ปะ ไม่รู้ขึ้นมาแล้ว เนี่ย ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ ว้าว นี่นะเป็นวิวสูงนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นพวกรีสอร์ททั้งนั้นเลยเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ย ไปหมดเลย นะครับก็วิวด้านล่างก็ประมาณนี้เลยนะครับ นู่นข้างหน้า เข้ามาพวกนี้ ใครสนใจมาพักก็ลองมาติดต่อได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเท่าไหร่เนาะ โอเค วิวประมาณนี้เลยนะโอ้ดูแดด นี่ อู้
ดูข้างนอก
ฮะ
ลงไปข้างล่างเอาวิวข้างบน
อะไรไม่มันย้อนแสงนะตรงเนี้ย
ใช่แต่เอาแบบเหมือนแบบแค่แบบเขาเรียกอะไรเห็นที่เขาถ่ายรูปกันปะ
ทำไม ดูดิ
แบบที่แบบถ่ายเงาอย่างเงี้ย
ถ่ายเงายังไง ก็ คนก็ยังเยอะอยู่นะขนาดเราเดินไปถ่ายตรงอื่นแล้ว เดี๋ยวเราลองไปต่อคิวดูนะฮะว่า จะยังพอถ่ายได้อยู่ไหม เนี่ย signature จริงๆนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรารอเขาถ่ายเสร็จนะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายต่อนะตรงนี้ เนี่ยฮะ โอ้ย signature นะ อ่ะนะครับตอนนี้เราก็น่าจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการถ่ายรูปนะครับที่นี่ซึ่งมีหลายจุดมากเลยนะตรงนี้ก็เป็น RT Food ตรงนี้ก็เป็น RT Cafe นะครับผมข้างหลังก็น่าจะเป็น RT อะไรวะ รีสอร์ท <laughs> RT รีสอร์ทนะครับผมข้างหลัง เนาะที่จอดรถก็กว้างใหญ่ไพศาลใช้ได้เลยครับ อะไร แล้วก็ข้างหน้านู้นเฮ้ยระวังรถ ข้างหน้านู้นนะฮะก็สามารถมีของฝากซื้อได้นะครับผม ก็ยังไงนะฮะใครมีโอกาสได้มาที่อำเภอปากช่องนะครับหรือว่ามีโอกาสมาที่เขาใหญ่นะฮะแวะมาอุดหนุนได้นะครับที่ RT Cafe ครับผมยังไงก็แวะมานะครับผมไปเดี๋ยวเรา ลุยกันต่อดีกว่าครับผม